จันขา ข้างหน้าเราคืออะไรเอ่ย
อ่าตู้นี้นี่สมัยก่อตั้งเมืองเมืองแปะ
อืม
ที่เป็นหลักเป็นฐานละเพราะเมื่อก่อนบุรีรัมย์ชื่ออะไรไม่มีใครรู้ไงยุคที่ผ่านมาเนี่ย
อื มค่ะ
แต่ยุคนี้ในนี้ก็จะมีรูปจำลองของ ขบวนศึกของ
อืม
เอ่อ เจ้าพระยาจักรี
ไหนขอดูซูมหน่อยนะ
ในนี้เขียนผิดว่าเป็นเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ต้องบอกท่านผอ.แม็กช่วยแก้ไขด้วยนะคะเพราะท่านก็มาสมัยธนบุรีที่มาปราบกบฏ
อืม <laughs> ค่ะ
เจ้าเมืองนางรองกับเจ้าอินเจ้าโอ
อืม
แล้วก็เชื่อว่ามีการตั้งเสาหลักเมืองครั้งแรก ในช่วงปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดประมาณเนี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีผู้คนมาตั้งหลักแหล่งอันนี้ก็คือภาค เอ่อก็ยังไม่ปัจจุบันสักทีเดียวเพราะว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยคูน้ำเนี่ยจะเสร็จหมดละคูเมืองจะจะบูรณะเสร็จหมดละ
ค่ะ
แต่เป็นภาพล่าสุดที่มีอยู่เอางั้นดีกว่า
อื
นะคะเนี่ยเห็นไหมอันนี้นี่คือศาลหลักเมือง
ม ค่ะ
อยู่ตรงกลางเลยนี่ก็คือวัดกลางพระอารามหลวงนี่ก็มีสระสิงโต ถนนเส้นนี้คือถนนจีระก็ผ่ากลางเลย
อืม
ราชภัฏก็อยู่บ้านนอกนะทำไมเนี่ยคืออยู่นอกเมืองนะคะ
<laughs>
ฝั่งนี้ก็จะเป็น สำนักงานสาธารณสุข
อืม โอ
เนี่ยนี่คือ้ลักษณะของ
ภาพนี้เห็นชัดเลยค่ะ
เมือง พวกคูน้ำตรงเนี้ยคนบุรีรัมย์จะเรียกว่าละลม
ละลม
ซึ่งไม่มีคำแปลในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน
ค่ะอืม
แปลว่าอะไรไม่รู้
โอเคค่ะ
อ๋อ ทีนี้